โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสัปดาห์แรกที่ท่านผู้ชมได้ไปเรียนหนังสือนะหรือว่าสัปดาห์แรกแห่งการเปิดเรียนนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไปเรียนแล้วเนี่ยก็สู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะสำหรับใครที่ยังไม่ไปเรียนก็ไปเรียนได้แล้วนะครับอาจารย์น่าจะถามหากันแล้วเนาะผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเปิดเรียนกันแล้วนั่นเองนะครับทั่วประเทศแหละน่าจะเปิดเรียนกันแล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ไปเรียนก็อาจจะแบบยังไม่ได้อยากไปหรือเปล่านะครับหรือว่าบางโรงเรียนยังไม่เปิดอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับสามารถแบบพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็คือสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นสัปดาห์แรกที่ท่านผู้ชมได้ปิด หรือว่าหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับผมก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีทริคอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนลุยโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ เก้าสิบเก้า Shop นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยก็ไม่มีเกลือนะครับผมท่านผู้ชมก็คือฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับเติมเงินครบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีระบบสุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ได้ลองไปสุ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่สี่สิบห้าคูปองนะครับซึ่งคูปองของเราเนี่ยก็จะสามารถแลกเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน ก็ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย ก็ได้ หกพัน เพชร สามพันห้าร้อย คูปองก็จะได้ ID Free Fire หนึ่ง ไอ ดี เลยนะส่วน สองหมื่น คูปองนะครับก็จะแลกได้ถึง หนึ่งแสน เพชรเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วก็คาตานะนะครับก็จะเป็นระบบสุ่ม skin ปืน rare แล้วก็คาตานะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดไปเลยนี่นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นั่นเองนะครับก็จะมีสกาเมกาโลดอนแล้วก็โอ้โหคาตานะเอสด้วยนะครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้าแล้วก็จะเป็นทางด้านของซองยาวอีโวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นโลโก้เว็บนะครับอันนี้คือคูปองนะครับคือไม่มีเกลือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาคูปองเนี่ยไปแลก หนึ่งแสน เพชรได้นั่นเองนะครับผมสุ่มแค่ไหนก็ไม่มีเกลือนะครับสำหรับเว็บนี้นะผมก็ได้เติมมาสองร้อยหกสิบเครดิตนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยลุยครั้งแรกไป ดวงต้องมาดิวะดวงมันต้องมาดิวะผมได้ห้าคูปองนะครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าไปครั้งที่สองครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับครั้งที่สองนะ เฮ้ยผมได้ซองควงไซตามะท่านผู้ชมนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าสามารถติดต่อรับได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับซองควงไซตามะนะครับผมเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมย้ำว่าใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคแรกของเราในคลิปนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับไปหา Ice Wall นะครับมาจำนวนสามลูกนะซึ่งจุดที่มันจะสามารถทำได้เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนั่นเองนะครับคือมันจะสามารถเป็นจุดแคมป์ได้นะครับสำหรับใครที่ลงโซโล่แล้วชอบแคมป์อย่างเงี้ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับใครที่สายงัดก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยละกันนะว่าจะเอาไปใช้หรือเปล่านั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้ง Ice Wall นะครับประมาณนี้ครับจากนั้นก็ตั้งให้มันสูงขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็สูงขึ้นอีกนิดนึงนะโอเคไม่ต้องสูงมากเดี๋ยวเราจะไม่สามารถกระโดดขึ้นได้นะครับจากนั้นเนี่ยโดดขึ้นตรงท่อนไม้นี่เลย โอเคแล้วก็โดดครับ หุยเกือบตก โอเคประมาณนี้จากนั้นก็โดดขึ้นฝึบแบบนี้นะครับโดดไปโดดไป โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยผมวิ่งกระโดดเฮ้บเป็นไงเราก็จะสามารถขึ้นมาข้างบนได้นั่นเองนะครับไอ้ผมจะกระดกลิ้นเพื่ออะไรนักหนาวะโอเคก็เราจะสามารถขึ้นมาข้างบนนี้ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับทริคนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับใครที่แบบชอบแคมป์อะไรอย่างนี้นะเนี่ยก็สามารถมานอนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโคตรเนียนเลยนะคือจะไม่มีใครสามารถมองเห็นเราได้นั่นเองนะครับคือถ้าเราไม่ได้ไปเปิดเขามั่วอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าเราอยู่บนนี้นั่นเองนะผมว่าเอาไว้เป็นจุดแคมป์เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับประมาณนี้เลยนะส่วนวิธีลงก็เดินลงไม่ได้เสียเลือดเสียอะไรนะครับสามารถลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคที่สองของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคที่สองเนี่ยเหมือนผมจะเคยทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั่นเองนะสำหรับทริคนี้มันก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะครับกับทริคก่อนหน้าที่ผมเคยทำเลยนะตอนนั้นผมทำให้รับชมในโหมดเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเกาะสวรรค์ธรรมดาเนี่ยก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับอ่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับผมมากับเพื่อนนะแล้วก็วิ่งมาข้างบนนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้คือห้องนี้มันจะสามารถแบบยืนข้างบนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับบนกำแพงนะโอเคก่อนอื่นให้เพื่อนเรานะครับกระโดดขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็กดนั่งนั่นเองโอเคแล้วเราก็โดดขึ้นหลังเพื่อนฟึบอย่างนี้แล้วก็โดด นี่นะครับพอเรากระโดดขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเดินบนกำแพงได้นั่นเองนะครับแล้วก็จุดสิ้นสุดของมันก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับมันก็จะตกนะโอเคเดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นใหม่ละกันนี่นะครับมันก็จะสามารถขึ้นมายืนบนนี้ได้นั่นเองครับเอาไว้แบบเป็นจุดดักก็ได้นะเพราะว่าเวลาเขาวิ่งมาเนี่ยเขาจะมองแค่ไอเทมตรงพื้นนั่นเองนะครับผมหรือว่ามองรอบๆห้องนั่นเองนะครับผมคือถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยเราสามารถยิงเขาได้เลยนั่นเองนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับจุดนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมทำให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่ง โอเค นี่นะครับผมอ่าเพื่อนเราก็จะสามารถแบบนั่งบนอากาศได้นั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยสมมติผมวิ่งเข้ามาเนี่ยครับผมก็จะมองแค่ไอเทมตรงพื้นนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเข้าประตูมาเนี่ยนะครับเราจะไม่กวาดสายตาขึ้นไปมองอย่างนี้หรอกนะครับเราก็จะมองแค่ไอเทมตรงพื้นนั่นเองนะเนี่ย เห็นปะเราก็อาจจะโดนยิงแบบตายฟรีๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับจุดนี้แต่ว่าเราต้องมากับเพื่อนนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดักดูว่าจะมีคนขึ้นมาให้เรายิงหรือเปล่านะครับ เออ เออ <laughs> โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคที่สามของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะจำลองโดยการแบบสร้างห้องนั่นเองนะครับซึ่งโหมดปกติเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถแบบสุ่มห้องไปเจอเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเราแบบสุ่มห้องไปเจอกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะโอเคก็สำหรับทริคนี้มันจะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาตรงนี้อ่ะแล้วก็ให้เพื่อนเรามานะครับสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยเป็นศัตรูนะครับแต่ว่าเขานอนอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับผมคือถ้าศัตรูเนี่ยเขานอนประมาณนี้นะครับนี่นอนประมาณนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดบั๊กก็ได้นะครับเออประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมหันหน้ามาทางผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะยิงดูว่าเพื่อนเราเนี่ยนะครับเขาจะโดนทางด้านของ damage แล้วก็ตายหรือเปล่านะ ดูดิท่านผู้ชมอันนี้คือแดงเถือกเลยนะ เนี่ย เห็นปะ อ่าสำหรับจุดนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีนะครับสมมติว่าเรามาทำบ้านหลังเนี้ยอ่าเราก็ทำทริคนี้ก็ได้ครับ เนี่ยเห็นปะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริคนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับอาจจะเป็นจุดบั๊กแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นจุดบั๊กที่โกงเกินไปนั่นเองนะเพราะว่ายิงไปแบบจนหมดแม็กเขาก็ไม่ตายนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสามารถลองนำไปทำเล่นกันได้นะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคที่สี่ของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคที่สี่เนี่ยมันจะเป็นทริคเอาไว้ทำเล่นซะมากกว่านะครับสำหรับใครที่ว่างๆเนี่ยสามารถไปทำเล่นกันได้นะ
สองตัว
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคที่สี่ของเรานั่นเองนะครับสำหรับทริคที่สี่เนี่ยปกตินะครับเวลาเราเอาที่เรียก AirDrop มาใช่ไหมเราจะสามารถโยนได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็เรียก AirDrop ได้ครั้งเดียวแต่คือรอบเนี้ยมันสามารถโยนได้แบบแสนอันก็ได้เออแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะโยนประมาณนั้นหรือเปล่านะก็คือมันเอาไว้ทำเล่นนั่นแหละนะครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับเอาจริงๆนะโยนได้เป็นแบบเป็นพันอันเป็นร้อยครั้งก็จริงนะครับแต่ว่าเราจะสามารถเก็บของได้แค่ครั้งเดียวเหมือนเดิมนะครับเออมันเอาไว้ทำเล่นนั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวของผมนะครับมาแบบทำการซ่อนตัวไว้นั่นเองนะฮะเพื่อแบบว่าเราจะได้ไปแบบโดนยิงตายอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราหาจุดซ่อนตัวของเราได้แล้วเนี่ยครับคิดว่าแบบเขาจะไม่สามารถยิงเราได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้เรานะครับผมปิดอินเทอร์เน็ตไปเลยโอเคหลังจากที่ผมปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นไปที่เดิมครับ นี่ดูนะครับ เป็นไง เชโดเราเนี่ยนะครับจะสามารถโยนที่เรียก AirDrop นะครับโยนได้แบบไม่จำกัดเลยนะนี่ดู เป็นไง อ่านะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเอาไว้ทำเล่นนั่นเองนะไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับเออทำเพื่ออะไรนะครับเออนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปโยนไปกี่อันนะครับมันก็สามารถเก็บของได้แค่ครั้งเดียวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับสำหรับทริคนี้นะก็คือถ้าใครแบบอยากทำก็ลองไปทำเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะรอให้เน็ตของผมมันกลับสู่สภาวะปกติก่อนนะครับเย็ดเข้สภาวะปกติว่ะ โอเคหลังจากที่ผมเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนั่นเองนะครับมันก็จะวาร์ปกลับมาที่เดิมนะเพราะว่าเราปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคสุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับสำหรับทริคนี้มันเหมือนจะเอาไว้ทำเล่นเฉยๆนั่นเองนะครับนั่นเองเฉย ก็เหมือนจะเอาไว้ทำเล่นเฉยๆนั่นเองนะครับสำหรับทริคนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับมันอยู่ที่ท่านผู้ชมนะสำหรับทุกทริคเลยที่ผมทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั่นเองนะครับใครจะทำก็ทำได้หรือใครจะไม่ทำอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนเลยละกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะซึ่งตรงเนี้ยมันจะสามารถโยนระเบิดเข้าไปได้เว้ยตรงเนี้ยอ่า แล้วคือพอเราโยนระเบิดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับมันจะระเบิดนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่โดนทางด้านของระเบิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเคประมาณนี้โยนครับ ดูนะ นี่เป็นไงอ่าโคตรจะดีนะครับถ้าทุกคนอยากเอาไปทำเล่นก็เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เอ้ยอันนี้โดนนะครับเพราะว่าผมโยนไม่เข้าอะครับสำหรับใครที่จะไปทำเล่นก็ทำได้เลยนะครับนี่ให้เราเล็งประมาณนี้โอเคจากนั้นก็โยนไปนี่นะครับ ฟึ่ม เยโดย่าผมมีพลังว่ะเยโดโอเคอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายเลยละกัน เอ่อ ครับโอเค เจโดนี่นะครับก็ประมาณนี้นะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับสามารถลองนำไปทำเล่นกันได้นะครับผมสำหรับทริคนี้ผมมองว่ามันก็เป็นทริคที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บุยบุย
Go bang. Another sad song, we'll add it to the catalog. Lately I've been in a fog, looking for answers. Why the fuck am I hurting?